คงจะเห็นนะคะว่ามีข่าวลายหลุดออกมาของเอ่อพรรคเพื่อไทย เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า ลายหลุดออกมา ทางบก.ปุ๊เนี่ยได้บอกว่าสสพรรคเพื่อไทย ที่เขียนในไลน์กลุ่มเนี่ยไม่รู้หรือว่าเดี๋ยวธรรมนัสพรหมเผ่าเนี่ยก็จะย้ายมาอยู่กับพรรคเพื่อไทยแล้ว ผลงานของมันคือแป้งเนี่ยในนามของพลังประชารัฐก็คือผลงานของพรรคเพื่อไทยนี่แหละ ในการเลือกตั้งครั้งหน้า นะที่มีข่าวออกมาเนอะว่า มีข่าวออกมาว่า วันนี้ผมขอเสนอแนะในการแก้ปัญหาเรื่องรัฐมนตรีว่าการเกษตรซึ่งเป็นหัวใจหลักของสสทุกสสเขตทุกพื้นที่เลย หากพรรคเพื่อไทยเนี่ยไม่ได้ดูแลกระทรวงเกษตรแก้ไขปัญหาแหล่งน้ำเรื่องภาคการเกษตรที่ดินทำกิน ก็จะมีผลต่อการเลือกตั้งสสเขตในสมัยหน้า ดังนั้นเนี่ยผมจึงขอเสนอแนวคิดควรเอาพรรคพลังประชารัฐเนี่ยออกไป เราก็จะเหลือเสียงอยู่สองร้อยเจ็ดสิบสี่เสียง ซึ่งเพียงพอแล้วและพรรคก็จะได้รัฐมนตรี คืนกลับมาอีกหลายกระทรวงเลยทีเดียวผมขอวิงวอนให้ผู้บริหารของพรรคเพื่อไทยพิจารณาเพื่ออนาคตของสสเขตของพรรคเพื่อไทยและเพื่ออนาคตของพวกเราครอบครัวเพื่อไทยด้วยครับ นะคะก็อยากจะให้เฉดหัวทางพลังประชารัฐออกไปนะคะ แต่ว่าสายไปเสียแล้วนะคะก็คืออย่างที่บอกธรรมนัสเนี่ยยังไงก็จะมาเข้าร่วม กับทาง พรรคเพื่อไทยอย่างแน่นอนเขาบอกลายหลุดเนี่ยก็น่าจะเป็นนาย นพพลนะคะเหลืองทองนารา อืมมาดูกันนิดนึงเขาบอกว่าเรียนกรรมการพรรคเพื่อไทยทุกท่านครับผมขอนำส่ง คำพูด ที่มีประชาชนพูดใส่ผมอย่างไม่เกรงใจกันในวันนี้ครับ ไอ้พรรคงองูไอ้พรรคไม่มีศักดิ์ศรี พรรคมึงเนี่ยอยากเป็นนายกกันขนาดนี้เลยหรือถึงยอมให้พรรคอื่นเนี่ยเอากระทรวงสำคัญสำคัญไปหมด กูอยากจะรู้นักว่าไอ้นโยบายที่บอกไว้มันจะทำได้ยังไง หรือมันจะทำได้เพียงแต่แค่เงินหมื่นอย่างเดียวเป็นพรรคใหญ่เสียเปล่า ไร้ศักดิ์ศรี เหลือแต่กระทรวงขี้กาก ไอ้สส มึงก็รู้อยู่เต็มอกว่าชาวบ้านนั้นเขาหวังกับพรรคมึงไว้มากว่า ถ้าพรรคมึงเนี่ยเป็นแกนนำ ในการจัดตั้งรัฐบาลเป็นนายกเนี่ยมันก็จะต้องได้กระทรวง อ่ะขออภัยมันก็จะต้องได้คุมกระทรวงหลักๆที่จะโชว์ผลงานได้ กระทรวงเกษตรชาวบ้านเขาไว้ใจสสของพรรคมึง ไอ้สส เขาถึงได้ลงคะแนนให้ไง ชาวบ้านเนี่ยอุตส่าห์ไว้ใจ เพราะชาวบ้านเนี่ยเห็นว่า พรรคเนี่ยไม่เคยทิ้งชาวไร่ชาวนา และก็มีคนที่รู้เรื่องจริง รู้ว่าชาวบ้านเกษตรกรนั้นลำบากกันยังไง เขาถึงได้ฝากอนาคตไว้กับพรรคมึงไงไอ้สส ถามจริงๆเหอะ อ่า อันนี้ขอเบรกก่อนนะ คือจริงๆเนี่ยเขาใช้เพราะเขาใช้ภาษาพ่อขุนรามเนี่ย แทบจะทุก อ่า ทุกๆวรรคเลย แทบจะทุกๆ อ่า อ่า แต่ละคำ แต่ว่าดูเหมือนมันจะเยอะเกินไป <laughs> นะ เพราะฉะนั้นเราก็จะพยายามกล่าวโดยสรุป แต่เอาง่ายๆว่าคืออยากจะบอกไงว่าเต็มไปด้วยความเครียดแค้นความโกรธ เพราะฉะนั้นอย่างที่บอกไงว่าคอแดง คอแบก นายแบก หรือว่าคอแบกทั้งหลายเนี่ยฟังให้ดี นี่ขนาดสสในพรรคตัวเองยังรับไม่ได้เลย ก็ลองดูแล้วกันว่าพวกคุณเนี่ยจะแบกไปได้สักกี่น้ำนะ จะดันทุลังหลับหูหลับตาไถไปได้นานแค่ไหนนะ ดูนะ ว่าขนาดในพรรคเพื่อไทยเองยังยอมรับไม่ได้กับการกระทำในครั้งนี้เลยก็แล้วกัน แล้วก็โอเค เดี๋ยวจะพยายามกล่าวโดยสรุปนะคะ เขาบอกว่า ถามจริงเหอะพรรคเนี่ยเคยคิดบ้างหรือเปล่า ว่า เอากระทรวงสำคัญสำคัญที่เกี่ยวกับนโยบายไปให้คนอื่น ทั้งมหาดไทยเกษตร มึงก็เอาไปให้เขางอสิ้นดี หรือว่าพรรคมเนี่ยไม่รู้ ต่อไปนี้จะใช้คำว่าเอ่อมึงเนี่ยเป็นมอมาก็แล้วกันนะคะ บอกว่าหรือว่าพรรคมเนี่ยไม่รู้ ว่ากระทรวงมหาดไทยเนี่ยมันสำคัญแค่ไหน มันใหญ่แค่ไหน นโยบายพวกมเนี่ย ถ้าผู้ว่านายอำเภอไม่เอากันกับพวกมด้วยเนี่ย พรรคมเนี่ยจะทำนโยบายได้สักแค่ไหน พวกกเนี่ยนะ ชาวบ้านทำไร่ทำนา กระทรวงเกษตรเนี่ยคือหัวใจของพวกชาวบ้าน ชาวบ้านเนี่ยเชื่อในนโยบายที่เกี่ยวกับเรื่องเกษตรของพรรคเพื่อไทยมาก และพวกกก็ยิ่งไว้ใจว่าพรรคของพวกม ไอ้สส ว่ามีคนที่รู้เรื่องเกษตรและเข้าใจชีวิตเกษตรกรจนๆอย่างพวกก ชาวบ้านก็ไว้ใจว่าเพื่อไทยจะต้องคัดคนที่รู้จริงทางด้านเกษตรเนี่ยมานั่งทำงาน ชาวบ้านถึงได้เชื่อในนโยบายที่พรรคม บอกชาวบ้านอย่างกเอาไว้ ไอ้สสมก็รู้ว่าชาวบ้านแถวนี้รักเพื่อไทยของมขนาดไหนใช่ไหมไอ้สส พรรคอื่นจะเอาอะไรมาให้เยอะแยะ ชาวบ้านก็ไม่สนใจแต่ชาวบ้านก็ยังเลือกจริงไหม หรือมเนี่ยจะแจกเท่ากับเขาหรือมากกว่าเขาชาวบ้านถึงจะลงคะแนนให้ แล้วพรรคมมาทำอย่างนี้กูไม่เอาอีกแล้ว และที่นั่งกันอยู่นี่ที่นี่สองร้อยกว่าคนเขาก็ไม่เอามอด้วยต่อให้มอทำดียังไงกูก็ไม่เอาแล้วอย่ามาดูถูกชาวบ้านไม่ใช่ชาวบ้านไม่รู้ว่าการทำนโยบายที่เพื่อไทยบอกไว้ตอนหาเสียง แล้วพอตั้งรัฐบาลถ้าเพื่อไทยของมอไม่ได้ดูแลกระทรวงเกษตร มออย่าได้ไปหลอกชาวบ้านว่าเพื่อไทยได้เป็นนายกแล้วแล้วจะทำนโยบายได้ทุกอย่างแม้ว่าจะไม่ได้คุมกระทรวง เกษตร มออย่าได้ไปหลอกชาวบ้านเลย แม้ว่าจะไม่ได้คุม กระทรวงนั้นๆชาติหน้า กูเกิดมาใหม่ พวกกอก็ไม่เชื่อ พวกกอเนี่ยเจ็บใจมากเลยคือพวกมึงเนี่ยเป็นพรรคที่กอรัก จะทำอะไรแบบ อ่างองูงองู แล้วก็ไร้ศักดิ์ศรีเช่นนี้เนี่ย ให้เขาต่อรองจนไม่เหลืออะไรเลย แล้วพรรคมอเนี่ย จะมาเป็นรัฐบาลไปทำไม จะมาเป็นนายกไปทำไม เวลาเกิดอะไรขึ้นไม่ดี พรรคมึงเนี่ยนะเป็นนายก มอเนี่ยรับไปเต็มๆเลยไอ้นพดล แต่เวลาเรื่องไหนดีเนี่ย ไอ้พรรคที่มันคุมกระทรวงนั้นมันก็จะบอกว่าเป็นผลงานของมัน สรุปแล้วเนี่ยนะไม่เละอ่าเขาเรียกอะไรไม่ได้เหลือเศษเนื้อข้างเขียงจนกระทั่งถึงพรรคของมออยู่แล้ว ก่อนมอจะมาถึงที่นี่ไอ้นพพล กูตั้งใจไว้ว่าพอมึงมาถึงที่นี่เนี่ยกอจะพูดแบบนี้แล้วฝากไปถึงผู้บริหารพรรค เพื่อไทยของมอด้วยจะเอาสมองส่วนไหนคิดแต่ตอนนี้เนี่ยกอเปลี่ยนใจไม่ฝากละ ถ้าผู้บริหารพรรคเพื่อไทยยังคิดไม่ได้ว่า ไอ้สองกระทรวงนี้เนี่ยมันจะเป็นสองกระทรวงที่ทำให้พรรคเพื่อไทยนั้นอยู่ได้ ในเวทีการเมืองหรือ ถ้าผู้บริหารพรรคเพื่อไทยเนี่ยคิดไม่ออก มอ ไอ้นพพลก็ถือว่าซวยไป ได้ผู้บริหารพรรคแบบงองู ที่มันฆ่า พวกมสสทั้งเป็นรู้หรือเปล่าไอ้นพพล กอจะบอกให้ กอกับชาวบ้านเนี่ยเสียใจมากที่ได้ลงคะแนนให้กับเพื่อไทยทุกครั้งหรือว่าพรรคเพื่อไทยจะเอากันแค่นี้จบกันแค่ในสมัยนี้ใช่ไหมถ้าใช่ก็บอกมา กอและชาวบ้านเนี่ยเวลาเจอมอไอ้นพพล กอจะได้ไม่ต้องพูดเรื่องนี้อีกเสียเวลาเสียความรู้สึกกอเนี่ยเจ็บใจมากที่หลงเชียร์มานานทั้งงองูทั้งไร้ศักดิ์ศรีแบบนี้ก็สมควรออกไปจากเวทีการเมืองซะ เป็นตัวถ่วงเปล่าๆพอ เป็นคำพูดทักทายอันอันนี้อันนี้อันนี้แยกกันนะข้างข้างบนนั้นอีกคนนึงแต่อันนี้เขาเขาบอกว่า เป็นคำพูดทักทายที่ผมเนี่ยได้รับจากประชาชน ที่เข้ารับการอบรมเป็นอาสาสมัครอสมใหม่ของสาธารณสุข ของพรหมพิราม ในวันนี้เนี่ยที่โรงเรียนวัดย่านขาด พรหมพิรามที่จังหวัดพิษณุโลก ท่านผู้บริหารครับ ผมหมดแรง ผมหมดกำลังใจเลยพอได้ยินแบบนี้ อ่า ก็แสดงว่าไอ้ข้างบนเนี่ยคือชาวบ้าน ส่วนคนที่มี่กำลังอ่านอยู่นี่ก็คือเป็นสสนพพลอะไรเนี่ยแหละ เขาบอกว่าผมหมดแรงหมดกำลังใจเลยได้ยินแบบนี้ เพราะว่าคนที่พูดเนี่ยเป็นคนที่รักผม รักเพื่อใจอย่างมากเลย ผมทราบดีว่าช่วงเวลาที่ผ่านมาคนที่พูดกับผมคนนี้เป็นอย่างไร เขาไม่ยอมให้ใครมาดูถูกผมและพรรคเพื่อไทยเลย เขาพูดปกป้องและอธิบายด้วยเหตุผลต่างๆ จนคนเนี่ยส่วนใหญ่ฟังแล้วคล้อยตามมาโดยตลอดเลย แต่วันนี้เนี่ยคนที่รักผม รักพรรคเพื่อไทยอย่างสุดหัวใจมาโดยตลอด กลับกลายมาเป็นพูดแบบนี้แล้ว การเลือกตั้งสสครั้งหน้าผมจะรอดหรือ และผมมั่นใจว่าคนสองร้อยกว่าคนที่พรหมพิรามได้พูดกันเป็นเสียงเดียวกันแบบนี้ ผมเชื่ออย่างสนิทใจเลยว่าคนที่อำเภออื่น จังหวัดอื่นเขาก็คิดไม่ต่างกัน ฉะนั้นคำพูดที่มีคนปรามาสเอาไว้ว่า พรรคเพื่อไทยจะสูญพันธุ์ในการเลือกตั้งสสสมัยหน้า คงไม่ใช่สิ่งที่เกินเลยแล้วล่ะครับ ท่านผู้บริหารพรรคทุกท่านครับ คำพูดที่ชาวบ้านพูดกับผมในวันนี้ประโยคหนึ่งนั่นก็คือ หรือว่าพรรคเพื่อไทยจะจบเพียงแค่นี้ใช่ไหม ทำให้ผมเนี่ยเริ่มมีความคิดคล้อยตาม หรือจะเป็นจริงอย่างที่ชาวบ้านคนนี้พูด ถ้าเป็นแบบนี้แล้วเนี่ยพรรคเพื่อไทยจะไม่สงสารสสในพรรคบ้างเลยหรือครับ ที่จะต้องมาจบชีวิตทางด้านการเมืองเช่นนี้ มันโหดร้ายเกินไปหรือไม่ มันจะทำร้ายจิตใจกันมากเหลือเกิน พวกเราทุกคนไม่มีใครเจ็บตัวจากการเลือกตั้งครั้งนี้ เพราะการต่อสู้นั้นรุนแรง กว่าทุกครั้ง ถ้าเป็นเช่นนี้เนี่ยในอนาคตถ้ามีสสในพรรคเพื่อไทย คิดเอาตัวรอดอย่างเดียว โดยไม่คำนึงถึงพรรคเพื่อไทย ผมค่ะ ผมขอถามว่า รัฐบาลเราจะอยู่กันไปได้ตลอดรอดฝั่งจริงหรือ ผมขอฝากให้ท่านผู้บริหารได้คิด ว่าจะทำอย่างไรกับสถานการณ์เช่นนี้ จะปล่อยไปแบบนี้ โดยที่ไม่สนใจความคิดเห็นของสส ที่ร่วมต่อสู้กันมา หรือพรรคเนี่ย คิดว่าพวกสสนั้นไม่กล้า ที่จะทำการคว่ำรัฐบาลของพรรคตัวเอง อย่าลืมสุภาษิตครับที่ว่า คับที่อยู่ได้ คับใจอยู่ยาก ขอบคุณครับ นพพลเหลืองทองนารา คนพรหมพิราม โอ้โห นี่โหดมากนะ โหดจริงๆ คือนี่แหละ เราถึงได้พูดไงว่า คนที่มัน มีสมองเนี่ยเขาจะคิดได้แล้วแหละว่าเฮ้ยคราวนี้มันไม่ปกติ แต่คุณสังเกตไหมพวกคอแดกอ่าไม่ใช่คอแดก คอแบกนะคะหรือว่าคอแดงทั้งหลายเนี่ยยังยังยังเขาเรียกอะไรยังไถนากันอยู่เลยอะ แต่คุณดูนะเห็นไหมว่าสสที่ลงพื้นที่เองเนี่ยเขาจะรู้เลยว่าจากคนที่เคยรักเขาคอยปกป้องเขามาตลอดเนี่ยคือเขาไม่ไหวแล้วเขารู้แล้วว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ยตอนนี้หักหลังเขาแล้ว ไม่ได้สนใจลอยแพเกษตรไปเลยซึ่งตอนนั้นเราเคยพูดไปแล้วไงว่าการ เล่นการเมืองของ อุ๊งอิ๊งเนี่ยเขาทำเพื่อเป็นนอมินีเพื่อจะลงมาต้องการ เหมือนกับเป็นแม่ทัพในการเอาพ่อเขาเนี่ยกลับบ้านเขาไม่ได้มีความอยากที่จะลงมาเล่นการเมืองอะไรเลยเดี๋ยวเวลาถึงเวลาเขาจะกลับไปทำงานโรงแรมของเขาปกติเป็นนักธุรกิจหญิงอะไรประมาณนี้ เขาไม่ได้เดือดร้อนอะไรเลยเราถึงได้บอกไงว่าเรามองว่าเหมือนเขาเล่นในลักษณะที่ว่าเหมือนพร้อมเซ้งกิจการอะ คือเหมือนกับว่า เพื่อไทย ไม่จำเป็นไม่จำเป็นอีกต่อไปแล้ว เพราะ ทุกคนก็ไม่ได้อยากจะเล่นการเมืองถูกไหมคะยิ่งลักษณ์ก็เล่นไม่ได้ โอ๊คหรือว่าเอมเขาก็ไม่ได้เล่นอยู่แล้วแต่ละคนเก็บเนื้อเก็บตัวจะตายยิ่งคนที่ชื่อเอมนี่ยิ่งแทบแทบจะไม่ได้เห็นเลยเขาก็ทำธุรกิจของเขาไป นะคะแล้วก็ตัวแม่เองเนี่ยหรือว่าตัวพ่อเองก็ไม่อยากให้อุ๊งอิ๊งเนี่ยเข้ามา เป็นนายกรัฐมนตรีด้วยซึ่งตรงนี้เรามองเลยว่า น่าจะเป็นเกมที่ทักษิณเนี่ยให้อุ๊งอิ๊งเนี่ยเข้ามา รับหน้าที่ตรงนี้เป็นเป็นไม้ตายเป็นสุดท้ายเลยแล้วก็ทำสำเร็จนะคะอย่างที่บอกเลยให้ทักษิณเนี่ยได้กลับมา แล้วก็ส่วนพรรคเพื่อไทยเนี่ยจะมีต่อไปโดยที่ว่ามีคนในตระกูลชินวัตรหรือไม่เนี่ยอันนี้ไม่สำคัญละเพราะมันเหมือนกับเป็นการเหมือนกับ เหมือนเซ้งกิจการอ่ะเหมือนอาจจะเป็นคนอื่นก็ได้นะคะหรือใครจะเล่นเล่นต่อไปแต่ว่า ในที่สุดเนี่ยทักษิณเขาก็ไม่ได้มาเล่นการเมืองแล้วไงถูกไหมก็คือเป็นการวางมืออย่างแท้จริงเพราะฉะนั้นเพื่อไทยมันไม่ได้มีอะไรสำคัญอีกต่อไปแล้วอะ ถ้าไม่ได้เกี่ยวข้องในเรื่องของชื่อเสียงหรือว่าการเงินนะ ก็เห็นไหมคะว่าเนี่ยแหละคือสิ่งที่เกิดขึ้นทำให้สสที่เหลืออยู่เนี่ย นี่มองว่าตัวพวกสสพวกนี้ก็รู้เหมือนกันนะว่าชะตากรรมเขาไม่เหลืออะไรแล้วอะอย่างที่บอกไงว่าทักษิณกลับมาคราวนี้คือเขาทิ้งหมดเลยไง ทิ้งอ่าเพื่อไทยไปเลยเพราะว่าถ้าไม่ทิ้งเนี่ยเขาก็กลับบ้านไม่ได้ ถูกไหมคะเพราะฉะนั้นไอ้คำที่บอกว่าเออเขาจะ เซ้งกิจการแล้วมันมันไม่ได้ต่างมันไม่ได้หนีจากนั้นเลยอะเห็นไหมคะว่าหลังจากเนี้ย คนที่เป็นสสถ้าฉลาดจริงเนี่ยมีว่าตอนเนี้ยเริ่มขยับเป็นงูเห่าแล้วแหละว่าเฮ้ยกูกูกูไปพรรคอื่นดีกว่า ถ้าสมมติว่ามันงอนแง่นจริงๆรัฐบาลอึ่งไข่นั้นไปต่อไม่ได้เหมือนที่หลายๆคนได้ทำนายนะว่าสุดท้ายแล้วอึ่งไข่ แตกแน่นอนนะคะแล้วก็อยู่ไม่ครบปีนะคะก็เนี่ยพวกนี้ก็คือจะต้องรีบสลายตัวเอ้ยไม่ใช่สลายตัวสลายตัวเองก่อนนะคะก็หาช่องทางในการเดียวไว้ก่อนเลยก็ดูเอาแล้วกันนะคะว่ามันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยแหละ นะคนที่ยังเป็นคอแบกอยู่ก็แบกต่อไปนะไถต่อไปก็แล้วกัน นะคะก็ลองดูแล้วกันนะคะว่า มันจะเกิดอะไรขึ้นนะนี่ก็เป็นในเรื่องของลายหลุดนะที่มีการประกาศออกมา เขาบอกว่าอันนี้อันนี้บก.ปุ๊เขาบอกนะบอกว่าจริงหรือเปล่าที่เขาบอกว่าอันนี้ลายในการตั้งใจหลุด หรือว่าคนนี้เขาตั้งใจเป็นงูเห่าอยู่แล้วก็ไม่รู้เนาะก็ว่ากันไปเนาะก็ต้องมาดูกันต่อไป แล้วก็บก.ปุ๊เนี่ยก็ได้มองนะคะบอกว่าโผครม.ตอนนี้เนี่ยดูตอนโปรดเกล้าลงมาทีเดียวเลยดีกว่า เพราะว่าขั้นตอนในการต่อรองแล้วก็แบล็กเมลเนี่ยยังมีอีกมากเลย แล้วก็บอกว่า แปลกไหมครับว่าสิบรายชื่อที่มีการเยี่ยมทักษิณเนี่ย ไม่มีชื่อของพจมานชินวัตรคุณหญิงอ้อ ผมคิดว่า อันนี้บก.ปุ๊คิดนะคะบอกว่าผมเนี่ยคิดว่า คุณหญิงพจมานเนี่ยน่าจะอยู่กับทักษิณที่โรงพยาบาลเนี่ยแหละ นะแล้วก็บอกว่าสิบรายชื่อนะที่มีลงก็คืออุ๊งอิ๊งนะสองอ่าสามีของอุ๊งอิ๊งสามก็คือลูกสาว สี่ก็คือเอม นะคะเป็นกรรมการแล้วก็เลขานุการของมูลนิธิไทยคม นะคะแล้วก็ห้าณัฐกร อ่าขออภัยนะคะห้าณัฐพงศ์คุณากรกงนะคะ คุณากรวงศ์ เป็นอ่าสามีของเอมเนี่ยแหละ แล้วก็หกก็คือโอ๊กนะคะบุตรชายคนโต เจ็ดก็คือภรรยาของโอ๊ก แล้วก็อ่าแปด เก้า สิบเนี่ยคือทนายความนะที่เข้าเยี่ยมอ่านี่ก็เป็นความคืบหน้าเนาะ อืม แล้วก็มาดูนี้นิดนึงนะคะนี้คุณบก.ปุ๊เนี่ย เอามาโพสต์นะคะเป็นอของคุณวาสนา อาจารย์วาสนาเนี่ยแหละโดยอาจารย์วาสนาเนี่ยได้ โพสต์เอาไว้ผ่านทางด้าน X นะคะบอกว่าจำไว้นะ ใครที่คิดว่าจะร่วมมือกับเผด็จการทหารเพื่อแก้ปัญหา จากภายในและเปลี่ยนแปลงประเทศแบบค่อยเป็นค่อยไป ก็คงจะต้องรอจนกระทั่งเสียชีวิต และผลกรรมก็จะตกอยู่กับลูกหลานนั่นแหละ โดยคุณบก.ปุ๊นะคะก็บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยทุกคนก็รู้ดีแต่คำว่าการที่พรรคเพื่อไทยหรือว่าพรรคการเมืองใดๆหลังการเลือกตั้ง สิบสี่ พฤษภาที่ผ่านมา มีการเปลี่ยนขั้วย้ายข้ามไปจับมือกับพรรคการเมือง เอ่อ เผด็จการทหาร พลังประชารัฐหรือว่ารวมไทยสร้างชาติเป็นเรื่องที่ควรประณามไปถึงลูกหลานอ่ะตอนนี้ก็ก็โดนอยู่แล้วไง ทางอุ๊งอิ๊งก็โดนอยู่แล้วไง โดย อาจารย์วัฒนาเนี่ยได้บอกเอาไว้นะคะบอกว่าอีฉันเนี่ยได้พูดตั้งแต่ก่อนการเลือกตั้งแล้วแหละว่า ถ้าพรรคเพื่อไทยเนี่ยไปจับมือกับพลังประชารัฐหรือว่าภูมิใจไทยก็ไม่ผิด อีฉันก็ไม่มีปัญหาอะไร และทัวร์ก็ไปลงเยอะมากในตอนนั้น มาถึงตอนนี้เนี่ยดิฉันก็ยังคิดเหมือนเดิมและไม่ได้รู้สึกว่าคิดผิดที่เลือกเพื่อเธอทั้งสองใบเพื่อไทยทั้งสองเบอร์ทั้งนี้เนี่ยเพราะว่า ดิฉันเนี่ยเป็นคนที่มองโลกบนพื้นฐานของความเป็นจริงและแม้จะหวังอย่างมากแต่ลึกๆก็รู้ว่าเพื่อไทยคงจะไม่แลนสไลด์ และถ้าไม่มีใครแลนสไลด์และรัฐธรรมนูญเจ้ากรรมที่ผ่านการลงประชามติมาแล้วไอ้เรื่องสองร้อยห้าสิบสวในการโหวตนายก มันก็คงจะเป็นไปไม่ได้ที่พรรคฝ่ายค้านเดิมจะตั้งรัฐบาลโดยไม่บวกกับรัฐบาลเดิม เหมือนที่คนชอบเรียกกันว่าเผด็จการแล้วก็นั่งร้านเผด็จการนั่นแหละ และแนวโน้มก็คืออย่างน้อยก็ต้องมีภูมิใจไทยแน่นอนและมีความเป็นไปได้สูงมากที่พลังประชารัฐจะต้องมา และในเงื่อนไข เครือข่ายความสัมพันธ์ก็เป็นไปได้สูงว่าพลังประชารัฐมาแล้วแล้วก็รวมไทยสร้างชาติก็มารวมกันด้วย สรุปแล้วดิฉันก็เลือกพรรคเพื่อไทยและเชื่อว่าเพื่อไทยจะจัดความ สำคัญ ในการตั้งรัฐบาลให้ได้ก่อนแล้วก็กล้าพอที่จะถูกด่า เรื่องของการจับมือกับสองลุงเพราะสิ่งเหล่านี้ต้องเกิดขึ้นอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ถ้าเราจะกลายเป็นประชาธิปไตยได้ในที่สุดหมายความว่าการจับมือกับหนูและงูเห่าและสองลุงของพรรคเพื่อไทยก็จะทำให้เราได้รัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งมีนโยบายแล้วก็ทีมบริหารที่พอทำงานได้มากที่สุดถ้าเราไม่ได้สิ่งนี้รัฐบาลที่เกิดขึ้นก็คือขั้วรัฐบาลเดิมบวก งูเห่าที่มาแน่นอนและก็อาจจะไหลมาเทมาด้วยซ้ำด้วยการ เล่นงานยุบพรรคที่เรียกว่าฝ่ายประชาธิปไตยบางพรรค เสียงในโซเชียลมีเดียดังเหลือเกินหลายคนบอกว่ารอสิบเดือนสวหมดอายุได้และถึง พรรคฝ่ายเราจะต้องเป็นฝ่ายค้านก็รออีกสี่ปี ใหม่ก็ได้แต่เราไม่เชื่อ ในฐานะของนักประวัติศาสตร์เรารู้มาตลอดเลยว่าเกิด สามเดือนที่แล้วคนก็ลืมกันหมดแล้วโดยเฉพาะคนกรุงเทพ ซึ่งจะมีชื่อเสียงในเรื่องของฟีเวอร์ พรรคไหน เลือกพรรคไหนแลนสไลด์ทั้งกรุงครั้งใดพรรคที่แสนรักเหล่านั้นก็จบไม่เคยสวยเลยสักพักหนึ่งรออีกสิบอีกสี่ปีนอกจากประเทศจะย่อยยับป่นปี้กว่านี้ไม่รู้กี่เท่า ด้วยการบริหารแบบรัฐบาลที่ยังคงรักษาการอยู่ณเวลานี้เลือกตั้งครั้งนี้อีกสี่ปีถ้ามีใครแลนสไลด์ก็ภูมิใจไทยเนี่ยแหละค่ะ เพราะว่าฝ่ายค้านที่อยู่กันมาเก้าปีบวกกับตู่สี่ปีในรัฐบาลนี้ ตายแล้วตายเลย ประชาธิปไตยสิ่งนี้มันต้องเริ่มต้นแบบไม่ perfect อยู่แล้วแล้วเราก็ต้องเดินทีละก้าวเราต้องเก็บเกี่ยวชัยชนะต่อไปเรื่อยๆเราต้องยืดหยุ่นพอที่จะชนะได้ ในกฎเกณฑ์ที่บิดบิดเบี้ยว ซึ่งเผด็จการร่างมาให้เรา วาสนาเนี่ยไม่เคยเห็นด้วยเลยกับการที่ณัฐวุฒิหรือใคร ในพรรคเพื่อไทยจะออกมาสัญญิงสัญญาว่ามีเราไม่มีลุงเพราะรู้อยู่แล้วว่ามันเป็นไปไม่ได้ตั้งแต่ตอนนู่นแต่วาสนาก็เลือกไม่ผิดที่จะเลือกพรรคเพื่อไทยเพราะท้ายที่สุดแล้วพรรคนี้มีกระดูกสันหลังมากพอที่จะก้าวข้ามความผิดพลาด นี้เพื่อผลประโยชน์ที่ยิ่งใหญ่กว่า ของประเทศชาติและประชาชนอยากจะยืนยันว่าเราเลือกถูกแล้วและขอบคุณพรรคเพื่อควายอ่ะไม่ใช่เอาพรรคเพื่อไทยที่ไม่ทำให้เราผิดหวังค่ะ นะก็อ่านมานี่ก็รู้สึก คือเหมือนกับอ่าเหมือนเหมือนเหมือนอย่างที่บอกอะเรียนจบสูงๆนี่ก็ไม่ได้แปลว่าฉลาดนะ อันนี้ก็ไปแปลกันเอาเองก็ก็ไม่ได้ต่างอะไรกับคอแบกหรือว่านางแบกหรือว่า คอแดงอะไรทั้งหลายแหละถึงคุณจะเรียนสูงมาแต่ความคิดก็ยังวนสารวนอยู่ไอเหลี่ยมเนี่ยก็ละไปในฐานที่เข้าใจ นะอย่างที่บอกก็ไปพิจารณากันเอาเองนะเพราะว่าเห็นไหม อ่าเรื่องมันเกิดขึ้นขนาดนี้ก็ยังเชียร์ก็ยังอวยก็ปล่อยกันไปกันละกันอืมเนาะก็ประมาณนี้นะคะแล้วก็ อ่าต่อมานะคะเดี๋ยวสักครู่นะคะ อืม ก็โอเคอันนี้ก็จะเป็นความคืบหน้าของทาง เอ่อบก.ปุ๊นะคะ